สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้
วันนี้
เราจะมาเรียนภาษาเขมรนะครับ
วันนี้
ภาษาเขมรง่ายๆ
อะไร
เดี๋ยว Harry จะพูดตามพี่มาทิตใช่ไหม โอเค
ครับ
วันนี้เราจะไปว่าอ่านะ <laughs> เราจะไปว่ายน้ำกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ว่ายน้ำภาษาเขมรพูดว่า ហែលទឹក
เฮลตึก
ហែលទឹក
เฮลตึก
อีกทีหนึ่ง ហែលទឹក
เฮลเต
อีกทีหนึ่ง
เฮลตึก
ហែលទឹក
เฮลเต
อ่าพูดดีๆพูดดีๆ ហែលទឹក
เฮลเต
โอเค แล้วก็ชุดว่ายน้ำพูดว่า ชุดហែលទឹក
ชุดไฮเต
ชุดហែលទឹក
ชุดไฮเต
ไม่เอาเอาเอาปากมาไว้ที่ไมโครโฟนด้วย ชุด ហែលទឹក
ชุด ชุดไฮเต
แล้วถ้าพูดว่าผมชอบว่ายน้ำ
ผมชอบว่ายน้ำ
พูดว่า ខ្ញុំ
ขยม
ខ្ញុំ
ขยม
ចូលចិត្ត
โจรจัด
ហែលទឹក
เฮลเต
ខ្ញុំចូលចិត្តហែលទឹក
ขนมตัวจัดเฮลเต
อีกทีหนึ่งผมชอบว่ายน้ำพูดว่า ខ្ញុំចូលចិត្តហែលទឹក
ขนมหาจัดเฮลเต
ខ្ញុំ
ขนมห้า
ចូលចិត្ត
โจจัดเฮลเต
ហែលទឹក เอ้ยเก่งมาก ខ្ញុំចូលចិត្ត พูดตาม ខ្ញុំ
ขนม
ខ្ញុំ
ขนม
อ่าខ្ញុំ
ขนม
ถูกต้องโอ้เก่งมาก ខ្ញុំ
ขนม
ចូលចិត្ត
จอจัด
ហែលទឹក
เฮลเต
เอ้ยเก่งมากปรบมือปรบมือปรบมือเก่งมาก โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวตึกถล่ม
สวัสดี สวัสดีพูดว่า จุมเรียบสัว พูดดิ
จุมเมสโล
จุมเรียบ
จุมเลียบโซ
เรียบ
เลียบ
รอเรือ จุมเรียบ
จุมเลียด
เรียบ
เลียด
รอเรือเรียบ จุมเรียบสัว
จุมเลียดเสือ
ไหนพูดพูดรอเรือให้ชัดสิ จุมเรียบสัว
จุมเลียดเสือ
เอาเอาดีๆ จุมเรียบสัว
จุมเลียดเสือ
อ่ะงั้นเดี๋ยวให้จอดดีกว่า จอดพูดว่า เอาใกล้ใกล้ใกล้จุมเรียบสัว
จุงเรียบสัว
แปลว่าสวัสดี
สวัสดี
ถ้าสวัสดีตอนลาตอนจากกันก็ จุมเรียบเลีย
จุมเรียบเลีย
พูดดังๆ จุมเรียบเลีย
จุมเรียบเลีย
โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ